ฮัลโหลทุกคนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราจะพาไปรีวิวนะคะ ในการสักคิ้วครั้งแรก บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือจะเอาหน้าสดมาให้ดูนะว่า คือถ้าเรายังไม่เขียนคิ้วอะจริงๆอะเราจะมีขนคิ้วอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ คือ ตรงนี้นะคะมันจะแหว่งนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูนะคะ ขั้นตอนการสักคิ้ว แล้วก็เราจะมารีวิวว่าหลังสักคิ้วอ่ะมันจะเป็นยังไงมาลุ้นไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าจะโป๊ะหรือจะปังนะคะ ทุกคนค่ะ
อันนี้จะ
ลงยาชา
ลงยาชา
แต่คนคิ้วเยอะสัก6มิติจะธรรมชาติมาก เพราะเราไม่ต้องสร้างขนคิ้วแบบหลอกเยอะ เราสักตามแนวคิ้วจริง
มันไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ ยาชา 30 นาที แล้วก็ระหว่างสักก็มียาชาให้
สักจริงแค่ประมาณ 20 นาที ที่เหลือคือออกแบบกับยาชา หลังสักอาจจะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครบ1 เดือน ก็คือหลังจากสักไปห้ามโดนน้ำ ห้ามโดนน้ำ7 วัน แล้วก็สามารถทาวาสลีนได้ตลอด ก็คือแบบมันจะทำให้ผิวตึงแล้วก็แข็งแรงไว สีก็จะขึ้นชัดเร็ว ตัวเนื้อที่ลอกก็ลอกออกเป็นสะเก็ด จะรู้สึกคันๆนิดนึงเพราะว่าลายเส้นอ่ะมันจะ ลึกกว่าสักคิ้วกว่าปกติ เพราะปกติเราจะสักเป็นฝุ่นแล้วก็เบาๆ แต่ลายเส้นเราจะต้องกรีดลงไปในเนื้อผิว หนูตื่นเต้นมาก ไม่เจ็บ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสัก30 นาทีนั่งเล่นก่อนนะ ได้ค่ะ ทิ้งไว้ 30 นาที
ตอนนี้นะคะเราก็ทิ้งยาชาแปะยาชาไว้นะ ใกล้จะครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนหลังจากนั้นก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ
เดี๋ยวสักออกมาทรงก็จะพอดีหน้า จะไม่เล็กไม่ใหญ่
โอเค
นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคน คืออันนี้จะสักเป็น6มิตินะคะมันจะไม่แดงไม่เขียวใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ สีมันจะธรรมชาติ สีมันค่อนข้างเหมือนขนคิ้วจริงของเรา
อันนี้ดูอาจจะแดงแดง แดงแดงเหมือนแดงยาชาเฉยๆ แต่สีจริงลอกออกมาจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติกลมกลืนกับเส้นคิ้วจริงของลูกค้าเลยค่ะ อันนี้หลังทำเสร็จนะคะ จะไม่บวมไม่ช้ำแต่งหน้าได้ปกติลองดูเส้นนะคะ
ข้างนี้มันไม่ค่อยมีขนคิ้วเดิมของลูกค้า
อันนี้คืองานสดกล้องสดนะใช้เวลาสักแค่
นะคะ
20 นาทีนะคะ
ทุกคนนี่ก็คือหลังจากที่เราสักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ดูเลยนะคะ นี่ตอนแรกมันก็จะเข้มแบบนี้หน่อยนะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันลอกนะคะ ประมาณ 7 วันนะคะ ทุกคนยังไงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ร้านที่ไปทำวันนี้นะ ชื่อร้านว่า Nail Beauty กระบี่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้คือพี่เจ้าของร้านแล้วก็ช่างคือน่ารักมากนะคะ ทุกคนค่ะชวนเราคุยตลอดเลย คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ